กันไปเลย
โดดใส่เราบ่เป็นธรรมดา
เดี๋ยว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 
ก็ยังจูจีกันเฉยอยู่นั่นน่ะ
ศาลหลักเมืองอำเภอบ้านดุงนะครับเด้อมาพ้องูพอดี
เจ้าบ่ฮู้ว่าวันแนมนกอยู่พุ่นน่ะ
เออ
มึงมันสิกินน่ะนะ
งูเขียวเนาะ ครับงูเขียวครับนี่ครับ
เขาเนี่ยมันโลกกันนะก็มานอนจูจีจิกปากจิกคอกันอยู่ก่อนกันกัน
ครับ เพิ่นมาทักทายนกบ่ฮะ ศาลเจ้าปู่ศรีสุทโธครับ
เออน่ะมีนกอยู่สองตัว
เลื่อนลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
นกสองตัว
เดี๋ยวปล่อยมันลดอ่ะ
นกสองตัวกับงู
2272
ตีเป็นหยัง
มาฮอดพอดีครับพ้องู
11อยู่ได้มันจอมนกสองตัว
งูเขียวปู่ศรีสุทโธครับ มันว่าปู่นั่นล่ะ
นกสองตัว
นกสองตัวกับงู
71
มีนก สองตัวกับงูโอ้อ่า มีแผงขายลอตเตอรี่พร้อมอยู่หม้องนี้ เพิ่นมาบอกรางวัลที่หนึ่งบ่หือ
จังหวะ
เอาว่าหั่น ผมก็ว่าสิมาซื้อเลขได้ล่ะ
มาทำไมจะดิ้นไปดิ้นมาซะอยู่ใกล้ๆคนมันน่าจะสูง
แล้วมันแม่นล่ะบ่อันที่ในโจคิดในใจนี่
นั่นเฮ็ดจังได๋บัดแล้ว
โอ้
โอ้นั่นน่ะโอ้สาธุเพิ่นส่ายหัว
รู้แล้วรู้แล้ว
จ้าโอ้ยปู่เอ้ย
งามคักใจ
มาให้โชคให้ลาภเนาะ
หัวมันงามเห็นไหมมันกันน่ะ
เพิ่นส่าย
เฮ็ดไม่มึงด้วย
เห็น
หัวงาม
คันจะให้
ไหมเบิ้
เลยว่าหั่น
ลูกหลานรวยๆนะ
งวันหูวันเห็นคักอ่ะ
รวยๆนะเออโอเคโอเค
จ้า นั่น
ก็มีหกมีเก้า
เมตรกว่าครับความยาว
เอาลองมึงด้วยเอาลองมึงด้วยแกงแห้งๆลองมึงด้วยคันจะให้ลูกหลานรวยอีหลีก็ได้อ่ะลองมึงด้วยเฮ็ดคือเก่าหั่นนะ
ต้นหยังเฮ้อนี่ฮะต้นไม้นี่ไหมชื่อเพิ่น
ต้นจาน
ต้นจานอ๋อครับต้นจานเด้อครับเด้อนี่
คนนี้จากคน
ปู่ศรีสุทโธเจ้าที่เพิ่นล่ะนี่ โอ้คันเพิ่นบ่ลงมาเฮาบ่เห็นเด้นี่เนาะ
บ่แล้ว
จังไหนจังว่าจะดิ้นจะดิ้น
ว้ายยินดินก็ยันโดดลงมาใส่เนาะ
ว่าแม่นเพิ่นแกล้งไปหางาไป
ปู่ศรีสุทโธ ที่นี่คือ ศาลหลักเมืองอำเภอบ้านดุงนะครับเด้อ ของงูเขียว
โดนใส่แล้ว
พอดีเลย
โอ้งูโดดอยู่ติ
อ่า
โอ้ยเลี้ยวไปแต่
เอาปาด
มีแต่ไหนปะเนี่ย มีแต่คำปาด
อยากมันเจ็บ
ยังยันนกอันโอนนั้นนก อันกินนิดหน่อยก็
ปู่มาบอกโชคบอกลาภครับ ปู่ศรีสุทโธ ปู่เฮ็ดงามๆให้มันอีกกันนะปู่
ไก่อะไรก็ยันงอโดดมาใส่
โดนมากกับหัว สวยโดดแล้วเนาะ
งามแท้งามวาครับงูเขียวครับ มาฮอดพอดีเพิ่นลงมาให้เบิ่ง
เมื่อตกแค่หลังก็สีเอฟลงมาเลย
คนขายลอตเตอรี่อยู่นี่ก็ตกใจตื่น
ไปวิดีโอวิดีอาร์อะไร
ครับโอ้ยงามคักยังวะ นี่ งามแท้
ใส่ไม้เซลฟี่แง่เข้าไปแล้วของเอามือแง่
เพิ่นมาให้โชคครับ งูปู่ศรีสุทโธ โอ้ยสายหัวงามครับ
เออได้ โอ้ย
อืมอืมอืม
โอ้ครับ
อืมอืมอืมโอ้เพิ่นโชว์โอ้ยเพิ่นรอ้
โอ ย
เปิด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 
โอ้ยงามขนาดปูเอ้ย
เอา เอาลง
ให้ลูกหลานเลย
งามหลาย
งามขนาดปูเอ้ย
ต้องแปลงเป็นเลขงามเลขนี่แล้วมึงเลย
อันไทยหัวคักๆโลดว่ามันเป็นตัวอย่าง
นั่นแหล้ว
หัวน่ะ
อยู่หัวเพิ่นนี่มันตัวหยังเฮือเมืองแหน่ผู้ตาดี
แมนแมน เอาต้องเบิ่งในโทรศัพท์จังสิฮู้
เด้ งามคักเนาะหัวเพิ่นเนาะ
เออ
นี่สิลงแล้วนะ
มันสิลงอะไรเด้
เอามาซับแล้ว
งามมากกว่า
จะมาหาลูกหาหลานมันลูกหลานก็ไปหาแล้ว
มันอยู่ข้างหลังไป
ก็ต้นไม้นี่เพราะปานมีตีนหยุมไว้เนาะ
อันเพชรบีกินอยู่หาบ่เห็นมีแต่ไก่อะไรเห็นนะ ไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่
ท่านว่าไปจับมึงเลยเห็นอยู่บ่ตีนมันน่ะ
เราบ่ได้เป็นไก่
หนีได้ล่ะหนีได้ล่ะ
เอามาซับอันนี้เพชรที่ลงจ้าเอา
โอ้ยเสียงนิดหน่อยนึงดอกมันตกมันตก
ยินเสียงพูดเจ้าเฮ็ดหยังสวยสู
สีงามคักเนาะ
พอเอาโชค เอาตีละข้างรับโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เออรับรับรับ
ครับเพิ่นมาให้โชคครับ
อ่ะถอยออกมาซับถอยออกมา
จังสิเบิ่งหัวคัก
จ้ะ นี่ลงมาแล้วครับ
จักมาแล้วเจ้าสิหนาว
โอ้ยกข้องามคักบัดนี้
เอิ้นยกข้อเบิ่งอีกอยู่อ่ะ
ยกข้องามคักบัดนี้โอ
เออ้
ป่วยนั่น
เบิ่ง เอาใส่ได้ด่าเบิ่งอยู่ใส่นกเขามันไปอยู่ทางไหน อยู่ข้างพุ่นโหแล้วว่ามันอยู่ข้างพุ่น
งูปูครับ
ไปละเด้อ
ไม่ผู้ใดทำลายเพิ่นดอกเพราะว่าเป็นงูปูงูเจ้าที่
มาเด้อขาเจ้าเด้อนะ
ครับ ได้เลขตัวใดครับ มันอยู่หัวเพิ่นเลือกเลขตัว
เออใช่หัวเพิ่นน่ะ
อย่ามาเต้นไว้ไหวเด้อสิบอกให้
ใดเพิ่นมาให้โชคล่ะ งามครับหันกลับหลังก็ได้ เมืองเอาครับได้เลขตัวใดนั่นเมืองเอาเด้ออยู่หัวเพิ่นน่ะ ครับ
ไปโดนมันไปเลย
อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นมาซานบอกข้างหลังข้างหลังก็บอกว่า
มีมาแต่ไหนมันนั่นไปไหนไอ้
ให้โชคครับ ปู่ศรีสุโธ ไปแล้วครับ ครับขึ้นต้นไม้แล้วครับเออเพิ่นขึ้นต้นไม้แล้ว โอเคครับ
สัตว์ดงดงดง
ขึ้นอีกแล้วเป็นบ่
เหตุการณ์ปกติบัดตรนี้
สัตว์ดงดงขึ้นไปแล้ว
อืม ครับ
พ้นอยู่ฟังทั้งคน
เอาขี้เกียจกันหนีบ่ขี้เกียจ ขึ้นไปทั้งต้นไม้อีกละ
กลับขึ้นไปแล้ว มาให้บอกเลขลูกหลานให้โชค
ตีเห็นตัวไหนละบาท
ตีตัวไหนก็ตีเด้อเอาน้ำกัน
โอ้ว่าขึ้นไปวะ โอ้ขึ้นไปแล้วคุณน่ะ ว่า
โอ้พุ่นน่ะขึ้นไปแล้วอืม
สัตว์ดงดงแล้ว
คุณน่ะ
ขึ้นต้นไม้ไปแล้วครับ
ลงไม้คือเก่าในเยซู
ขึ้นต้นไม้ไปแล้วครับ
เห็นนกเห็น
บอกมาให้ตัวบอกอยู่บ่เป็นเลขมันบ่
เออที่ลงไม้คือเก่าแล้วเนี่ยเห็นว่าเนี่ยเห็นว่าลงมาคือเก่า
เพราะว่าสิลงไปคือเขา
เดี๋ยวลงมาคือเก่า
งูเจ้าที่ครับ
มาขึ้นไปแล้วก็สิมางานนี่ก็ปล่อยลงมาอีกคือเขา
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับเด้อบุญผลา พาโชคขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ